สวัสดีครับ เสร็จจากภารกิจในพรีเมียร์ลีกและ liverpool ก็ต้องกลับมาบนเส้นทางของ UCL ซึ่ง เราเองเนี่ยก็เล่นไป 8 เกม ผลงานของกุนซือป้ายแดงที่ออกสตาร์ทดีที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ย ก็ยากนะครับที่ใครจะมาแย่งตำแหน่งนี้จากอาร์เนอร์ได้ ส่วนหนึ่งก็คือคนเก่าเนี่ยนะครับเตรียมทรัพยากรไว้ให้ดีนะครับ ดิเกนคล็อปเนี่ยเตรียมทั้งนักเตะหลักๆที่มีคุณภาพในระดับลุ้นแชมป์ไม่พอนะครับ นักเตะที่ค่อยๆเติบโตขึ้นมาเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ย ก็ก้าวขึ้นมาพร้อมที่จะเป็นนักเตะตัวหลักแล้วก็เป็นกำลังสำคัญนะครับอย่างเคอร์ติส โจนเนี่ยในเกมล่าสุด ก็ได้คะแนนจาก WhoScored เนี่ย8คะแนนกว่าๆนะครับ ผลงาน จ่ายบอลสำเร็จเนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์ โดดเด่นมากนะครับ ยิงประตูได้เรียกจุดโทษได้นะครับแล้วก็ ป้องกันนักเตะคนสำคัญของคู่ต่อสู้ได้อย่างโคลพาลเมอร์เนี่ยนะครับ แทบจะไม่มีโอกาสโชว์ผลงานเลยนะครับหายไปจากเกมนี่พักใหญ่นะครับ นี่คือพลังของพ่อลูกอ่อนจริงๆนะครับ ในเกม UCL เนี่ย liverpool จะต้องไปเยือน ไลป์ซิก ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเตะตี 2ของคืนวันพุธ liverpool เองเนี่ยเกมนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะพอสมควร ไลป์ซิกเนี่ย เล่นไป7เกมนะครับยังไม่แพ้เลยนะครับชนะ5เสมอ2ยิง11เสีย2นะครับบวก9ลูกมีอยู่17แต้มอยู่อันดับ2ของตารางบุนเดสลีกา ส่วน liverpool เองเนี่ยนะครับเล่นไป8เกมในพรีเมียร์ลีกนะครับชนะ7เสมอ0แพ้1นะครับจำง่ายนะครับไอทีมที่ชนะเราได้เนี่ยก็เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ แน่นอนนะครับว่าผลงานที่โดดเด่นของอาร์เน สล็อตเนี่ยทั้งบอลถ้วยเนี่ยเก็บชัยชนะรวดเลย แล้วก็ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ยิง15เสีย3บวก12ลูก มีอยู่21แต้ม ผลงานในบ้านของ ไลป์ซิกเนี่ยเล่นไป3เกม ชนะ2เสมอ1ก็ยังไม่แพ้นะครับ ยิง5ยังไม่เสียประตูเลยนะครับ ในบุนเดสลีกาเนี่ยผลงานดีเลย5ลูกนะครับ มีอยู่7แต้ม liverpool เองนะครับผลงานในเกมเยือนตอนนี้เนี่ยเป็นทีมที่มีผลงานเกมเยือนดีที่สุดแล้วตอนนี้นะครับ เล่น4ชนะ4นะครับไม่เสมอไม่แพ้นะครับยิง8เสีย1นะครับบวก7ลูก ถ้ารวมในรายการยุโรปด้วยเนี่ยนะครับ liverpool เนี่ยเล่นไป5เกมก็ ชนะทั้ง5เกมเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย เฉพาะในลีกเนี่ย เกมเยือนอย่างเดียวเนี่ย liverpool มีอยู่ถึง12แต้ม Head to Head เราเจอกับไลป์ซิกทั้งหมด3หนนะครับแล้วก็ไม่เสมอไม่แพ้นะครับชนะรวดเลย3เกมนะครับ มีเกม friendly match วันที่22กรกฎาคมปี2022นะครับเราบุกไปชนะ0-5นะครับแล้วก็ วันที่ 11 มีนา 2021 นี่นะครับใน UCL เราชนะ 2-0 แล้วก็ อีกเกมถัดมาเนี่ยเราก็ชนะในสกอร์เดียวกันนะครับ 0-2 ไปเยือนไลป์ซิกแล้วก็เอาชนะได้นะครับวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2021 ในรายการ UCL เหมือนกันนะครับทั้ง 2 เลกเลยนะครับ ก็เจอกันทั้งหมด 3 เกมนะครับ สถิติ 100% ผลงานใน UCL เนี่ยนะครับเตะไป 2 เกมไลป์ซิกแพ้ทั้ง 2 เกมนะครับแพ้ แอตมาดริด 2-1 แล้วก็ แพ้ยูเว่ทั้งที่นำไปแล้วนะครับปรากฏว่ามาโดนยูเว่เนี่ยยิงแซง ชนะไปนะครับ 2-3 นะครับ แล้วก็ ทางฝั่งเราเองนะครับ ในเกมที่เจอมิลานเนี่ยเราก็โดนยิงก่อนนะครับแต่ว่าเราก็มารัว 3 ประตูแซง เก็บ 3 แต้มแรกได้แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เล่นในบ้านนะครับ ก็ชนะโบโลญญา 2-0 นะครับ ทำให้ liverpool เนี่ยเก็บได้ 6 แต้มเต็มนะครับส่วน ไลป์ซิกเนี่ย ยังไม่มีคะแนนเลยนะครับ บนตารางของไลป์ซิกเนี่ยอยู่อันดับ 29 ในตาราง UCL ที่เป็นระบบใหม่นะครับ liverpool อยู่อันดับ 5 นะครับ ผลงานใน 5 เกมล่าสุดนะครับ ไลป์ซิกเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วน liverpool เนี่ยชนะรวด 5 เกมนะครับ บุกไปชนะไมน์นะครับไลป์ซิก บุกไปชนะไฮเดนไฮนะครับแล้วก็ เกม UCL ก็แพ้ยูเว่คาบ้านเลยนะครับ 2-3 นะครับโดนยิงแซงครับ แล้วก็ ชนะเอาส์บวก ตอนนั้นเป็นเจ้าบ้านนะครับชนะ 4-0 แล้วก็เสมอซังเปาลี 0-0 liverpool ล่าสุดชนะเชลซี 2-1 นะครับ บุกไปชนะพาเลซ 0-1 แล้วก็ชนะโบโลญญา 2-0 นะครับ ชนะวูฟ 1-2 แล้วก็ชนะเวสต์แฮม 5-1 ระบบการเล่นแล้วก็ผู้เล่นนะครับ ลาซิกเนี่ยเล่นระบบหลัง 3 โดยวางกองกลางแล้วก็วิงแบ็กไว้นะครับก็เป็น 3-4-2-1 นะครับ ส่วน liverpool เองเล่นระบบ 4-2-3-1 นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นอดีตผู้รักษาประตูของเรานะครับก็เป็นปีเตอร์กูรัสซี่ แนวรับ 3 ตัวเนี่ยนะครับ ก็เป็น โคลสเตอร์มาน ออบาน แล้วก็สเคบา กลางนะครับเป็นเกียร์ทริด้าเป็น วอบิเลน ไฮดาร่าแล้วก็นูชา นะครับแล้วก็ ตัวลุกหลังกองหน้าเนี่ยก็เป็นซิมอนกับซิสโก้ แล้วก็ข้างหน้าเป็นโอเพนด้านะครับ ส่วนเราเองนี่นะครับ เกมนี้ผมคิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเกมล่าสุดพอสมควรนะครับนักเตะจากอเมริกาใต้เนี่ย จะได้ออกสตาร์ทแน่ๆเนี่ย ผมว่าต้องมี2คนนะครับก็คือเจ้าแม็กกาแล้วก็ดาวินนะครับ ควิปก็ยังคงเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอเลซงเนี่ยยังไม่รู้กำหนดว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับเทรนต์เนี่ยต้องดูอาการนิดหนึ่งนะครับว่าจะมีความพร้อมแค่ไหนเพราะเกมก่อนเจอเชลซีเนี่ยเทรนต์มีอาการอยู่นะครับแล้วก็อีบู กับฟานไดเนี่ยนะครับก็จับคู่กันซึ่งอีบูเนี่ย ก็เป็นปรากฏการณ์แปลกใหม่นะครับที่อีบูเนี่ยเล่นต่อเนื่องแบบทีๆแบบนี้เนี่ยเราก็ยังไม่เจ็บให้เห็นนะครับ ส่วน ฝั่งซ้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้าโรโบนะครับ คู่เบอร์6เนี่ยก็น่าจะเป็นกราฟ กับเคอร์ติโจนหรือกราฟกับแมกกาแล้วแต่นะครับ อยู่ที่ว่า อาร์เนอร์เนี่ยจะใช้ใครนะครับเคอร์ติโจนเนี่ยลงไปเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับ ผมว่าถ้าเทียบกับแมกกาเนี่ยโดดเด่นกว่าด้วยซ้ำไปเพราะพลังงานเยอะนะครับตัวใหญ่แล้ววิ่งเร็ว ข้างหลังหน้าเป้านะครับก็เป็นโมเป็นโซโบแล้วก็เป็นลูดิอาสคิดว่านักเตะจากอเมริกาใต้เนี่ยน่าจะได้ลงสนามนะครับแต่ผมมองว่าจะจัดตัวใครลงไปเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดนะครับเป็นกักโปแทนลูดิอาสก็ได้หรือกักโปเนี่ยไปยืนตัวเป้ายังได้เลยนะครับ แต่ข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าดาวินเนี่ย ก็น่าจะได้โอกาสนะครับ ดิโกโชต้าเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าจะได้ลงสนาม ไลป์ซิก ผลงานในบุนเดสลีกาเนี่ยยังไม่แพ้ทั้ง7เกมนะครับ ชนะ5เสมอ2แต่ถ้าใน UCL เนี่ยก็ยังไม่ชนะใครแล้วก็ไม่เสมอด้วยนะครับแพ้รวดนะครับยังไม่มีแต้มเลย นะครับเพราะว่าเจอทีมแกร่งนะครับอย่างแอตมาดริดแล้วก็ยูเว่นะครับซึ่ง ประสบการณ์แล้วก็ความเขี้ยวเหนือกว่านะครับ ไลป์ซิกเนี่ยเป็นทีมที่ดูหวือหวา นักเตะอย่างเซสโก้นะครับก็มี ศักยภาพสูงนะครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของ ไอ้ปืนใหญ่นะครับก็พยายามที่จะซื้อนะครับแต่ว่าเซสโก้เนี่ยก็ต่อสัญญากับไลป์ซิกไปนะครับ แล้วก็มีนักเตะที่น่าสนใจอย่างซิมอนนะครับซึ่ง ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีข่าวกับทีมในพรีเมียร์ลีกครับ แล้วก็โอเพนด้าเองเนี่ยก็มีผลงานที่น่าสนใจนะครับก็เป็นที่จับตามองกันนะครับ นักเตะที่ต้องรอลุ้นอาการก็มีดาวิดรวมซึ่งเป็นแบ็คขวานะครับตอนนี้เนี่ย ยังมีอาการเจ็บอยู่ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะลงได้หรือเปล่า แล้วก็ ซาแวร์สลาเกอร์นะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็น กองกลางก็ เจ็บอยู่นะครับแล้วก็ ฮัสซัน ตัวนี้ก็เป็นกองกลางกันครับแต่ว่าเป็นดาวรุ่งที่ผลงานดูดีเลยนะครับก็ยัง ต้องดูอาการนะครับ ปัญหาของไลป์ซิกก็คือประสบการณ์ใน UCL นะครับก็มักจะมาเสียประตูในช่วงท้ายๆเกมอยู่เรื่อยๆนะครับ คือ ยืนระยะไม่ดีไม่ได้นะครับ ส่วน liverpool เองเนี่ยก็ลุ้นอาการนักเตะอยู่หลายคนนะครับเพราะเห็นอาร์เน สล็อตนี่ ได้พูดไว้เหมือนกันนะครับว่านักเตะหลายคนเนี่ยต้องตามลุ้นอาการอยู่เหมือนกันแต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับถึงจะต้อง rotation เนี่ย ก็น่าจะสามารถจัดตัวผู้เล่น ลงไป เล่นกับไลป์ซิกได้ เพราะด้วยวิธีการและก็กลยุทธ์ที่ มีผลดีคือ ความรัดกุมแล้วก็ประสิทธิภาพนะครับโอเคแล้วว่า มันอาจจะไม่บู๊ทะลุทะลวงดุดันเท่ายุคเยอร์เกนคล็อปนะครับแต่ percentage ของบอลที่ ยิงเข้ากรอบเนี่ยมันเยอะกว่านะครับ แล้วก็เกมนี้นี่คิดว่าตัวจากอเมริกาใต้เนี่ย น่าจะได้ลงดีไม่ดีเนี่ยลงทั้ง3ตัวเลยก็เป็นแมกกา จารูโชแล้วก็ ดาวินนะครับ ซึ่งทั้ง3ตัวนี้ดาวินนี่มีโอกาสสูงอยู่แล้วแหละเพราะว่าโชต้าเจ็บนะครับ ส่วนแมกกาเองเนี่ยนะครับ เกมที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ลงนิดหน่อยนะครับ ลงไปปะทะครั้งแรกเนี่ยโอ้โหผมเห็นภาพรอยขีดรอยขึ้นมาเลยนะครับ หนักแน่นแล้วก็ เด็ดขาดมากนะครับ และด้วยผลงานใน UCL เนี่ยที่ออกสตาร์ทได้ดีนะครับเก็บได้6แต้มจาก2เกมเนี่ยนะครับเกมนี้เราก็สามารถคาดหวังได้นะครับว่าสามารถบุกไปเก็บแต้มได้ด้วยวิธีการเล่นแบบที่เราเล่นอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่มีระดับความเขี้ยวสูง ไลป์ซิกเนี่ยเจอทีมแบบนี้เนี่ย มักจะมีปัญหาในช่วงท้ายๆเกมนะครับผม ไป ดู ในเกมที่แพ้แอตเลติโกมาดริดนะครับ 2-1 เนี่ยนะครับก็มาโดนท้ายเกมแพ้ยูเว่เนี่ย มาโดนประตูที่ทำให้แพ้ในช่วงทดเจ็บนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าการจัดตัวผู้เล่นของอาร์เนอร์เนี่ยเป็นยังไงตอนนี้เนี่ยตัวเลือกที่อยู่ในสนามเนี่ย ก็ยังคงเดิมนะครับแต่น่าจะตัดดิโก้โชต้าไว้ก่อน แล้วก็ต้องดูว่า อาร์เนอร์เนี่ยจะให้น้ำหนักเกมที่ไปเยือน อาร์เซนอลมากแค่ไหน ถ้าให้น้ำหนักเกมนั้นมากเนี่ยเกมนี้อาจเห็นการ rotation เยอะ แต่ไม่ว่ายังไงนะผมมองว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เราสามารถหวังได้ถึง3แต้ม แล้วก็การออกสตาร์ทใน3เกมแล้วก็เก็บได้9แต้มเนี่ยจะทำให้เกมที่เหลือเนี่ยอาจจะมีเกมยากแทรกเข้ามาแต่ก็จะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ การไปเยือนอาร์เซนอลเนี่ย ก็จะเป็นเกมต่อไป ดังนั้นเนี่ยถ้าเราได้สกอร์ที่เราต้องการอยู่ในระดับสมมุติว่าถ้ายิงห่างสัก2สกอร์เนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เนอร์เนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนเพื่อพักผู้เล่นให้มีความสด เพราะแม้ว่าอาร์เซนอลเขาจะต้องเล่นใน UCL เหมือนกัน แต่ เขาจะเล่นในบ้านทั้ง2เกมเลยก็คือเกมนี้เล่นใน UCL แล้วก็เกมที่เราไปเยือนเนี่ย อาร์เซนอลเขาก็จะเป็นเจ้าบ้านอีกนะครับดังนั้นเนี่ย การที่ไม่ต้องเดินทางมันก็จะมีความได้เปรียบอยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องผู้เล่นเนี่ยนะครับ liverpool เองมีตัวเลือกในการใช้ผู้เล่นเยอะนะครับแล้วก็พ่อลูกอ่อนเองเนี่ยสามารถที่จะเป็นความหวังอีกคนหนึ่งให้กับทีมเราได้นะครับ สวัสดีครับ